สวัสดีครับ มาบักยางแห้งพี่น้อง ตก ชั่วโมงหนึ่ง ตอนนี้บ่ายบ่ายสาม ตกตั้งแต่บ่ายสองครับผมน้ำเต็มเลย กวดอะเต็มให้ลงให้หน้าหมดเลย มาแห้งครับ สาด สาดเข้าหน้าบ้าน ได้มารีดน้ำออกพี่น้อง <laughs> ได้มารีดน้ำออก เดี๋ยวมัน สิเกิดตะไคร่น้ำนะเขาต้องรีดน้ำออก ก็หน่อยรีดไปแล้วล่ะ มันก็สาดธรรมดาเลยพี่น้อง เพราะว่ามันโล่งเนาะ เอ้ย เต็ม น้ำเต็มให้หน้าเลยครับผมเต็มหลุมเต็มบ่อหมด อ่ะ หญ้าก็เริ่มเขียวแล้ว เมื่อกี้ไฟก็ดับพี่น้อง ดีนะแต่หน่อยหุงข้าวไว้ หุงข้าวไว้แต่เว้น บรรยากาศ รถ เข็นนี่นี่ก็ยังเล่นอยู่ หาลังเทียก็ให้แม่เข็นอยู่ อืมพวกนี้ก็ ไว้นี่ ทั้งเทียเพิ่นก็เล่นไหม ทั้งเทียก็ให้แม่เข็น มือใด เข็นป้อนเขาป้อนนั่น อันนี้ตอนนี้สามโมงแรงนี่นี่พี่น้อง มืดนะมืด สีค่ำแล้ว กะ ยังตกปล่อยๆอยู่ โอ้ยเสียงกบเสียงเขียดห้องมันนี่ ไปไปเมืองหลังบ้าน ตัวหน่อยมา รีดน้ำออก มันดันน้ำออก น้ำฝน นี่น้ำฝน จะหน่อย ตรงไว้ได้ สี่ถัง อืม ซุมือเขาเจ้าก็บ่กินน้ำฝนกันแล้วเนาะนี่พี่น้องแต่ว่าเขาก็เอาไว้ใส่ไว้ ล้างถ้วยล้างจานได้ อืม น้ำฝนนี่เย็นมากเลยเด้อพี่น้อง อืม มันคือเย็นวะ เย็นเย็น พูดนะ เมือง ตกชั่วโมงหนึ่งเนี่ยนี่พี่น้อง ที่แรกใกล้แห้งแล้ว ตกลงมาอีกจักสิเป่งไปไสครับผม อ่ะ สิได้ ว่านเขาหรือสิบ่ได้ว่านเขา หรือสิ ว่านหลังบุญบั้งไฟแล้วคือจังได ฝนมาดีมาแต่แต่หัวปีคักพี่น้อง เขาเจ้ากับบ่ทันว่านคือกันละลังหน้าลังหน้าก็ว่านแล้ว หน้าลมบ่ได้ว่านแล้ว อืมบรรยากาศ เอ้ย น้ำเต็มไหนาเลย มาไต่กบเด้อพี่น้อง อืม บรรยากาศ ว่าน่ะเสียงอึง อึงอ่างอึงอ่างอยู่ แต่ว่า แค่ว่าเพิ่นบ่กินกบกินอึงแต่หน่อยก็ บ่บ่บ่คิดอยากแหมก็เลยเป็นบ่คิดอยากบ่เลยก็เลยบ่กินนำกันไปเลยแหม เสียงกบเสียงอึ่งฮ้องอึ่งอ่างอึ่งอ่างอยู่ บ่ายสามก็มืดแล้วพี่น้องบ้านทุ่งก็จังซี่ล่ะ พู้นน่ะต้นข่าจักหน่อย นำบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้อง จักแห้งบ่แห้งล่ะถ้ามีองค์ตรงไว้นี่เนาะคือยังสมัยก่อนนี่ แต่ซุมื้อเขาเจ้าว่า เขาเจ้าบ่ค่อยนิยมกินแหม หรือมันเป็นมลภาวะมลพิษอิหยังบ่บ่รู้คือกันเขาเจ้าก็ซื้อน้ำถังกินเอา แต่ว่าถ้าไว้เฮ็ดอยากเฮ็ดกินก็ น่าสิได้อยู่เดะเนาะไว้ต้มให้มันสุกก่อนแหม ต้มร้อนร้อนไว้ใส่ เฮ็ดกงเฮ็ดแกงบ่ แต่ว่าตาหน่อยบ่ได้ต้มไว้ เฮ็ดกินดอกพี่น้องต้มไว้ อาบ เดี๋ยวสิลองอาบน้ำฝนมึง สิได้เป็นไข้บ่ นี่นี่อยู่ในบ้านเมื่อกี้ไฟดับครับผม เห็นป่ะได้ยินเสียงกบเสียงเขียดบ่ ผู้ใดอยู่เมืองนอกคิดฮอดบรรยากาศบรร ทุ่งไร่ทุ่งนา ได้ นี่ล่ะบรรยากาศ ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเนาะก็คิดฮอดเห็นบรรยากาศจั่งซี้ เดี๋ยวดึกๆตาหน่อยคิดว่าสิมาอีกอยู่ได้ฝน โอ้ยมืดพอดว่ะ ปรับเสียงให้ ดึกๆตาหน่อยว่าสิมาอีกอยู่ฝนนี่พี่น้องมึงมัน สงสัยสิตกมืดขึ้นแล้วตาหน่อยว่า มาหาไต่กบไต่เขียดเด้อพี่น้อง เป็ด เป็ดเทพ หลายคนคิดฮอดบ้านแน่นอน เห็นบรรยากาศจังซี่พี่น้อง นอนกะแซ่บตัวพี่น้องจังซี่ เก็บบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อ อาจสิไร้สาระเนี่ย แต่ว่าอยากให้พี่น้อง ทางเมืองนอกทางกรุงเทพ เพิ่นได้เห็นบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาสิ เริ่มฤดู เอ่อทำนาแล้วเนาะพี่น้อง ฝนก็ลงมาแต่หัวปี พูดเสียงฟ้า ฮะ ตาหน่อยเก็บบรรยากาศ ให้พี่ให้น้องมาฝากพี่ฝากน้องครับผม ผู้ใดอยากได้ค่ามาขุดเอาพี่น้อง ตะไคร้ตาหน่อยมีกอเดียวกินบ่หมดครับผม ข่ามีสามกออยาก ต้มอยากแกงก็จังขุดเอาพี่น้อง นะ ไปก่อนครับผม เมืองน้ำ น้ำฝน เต็มตุ่ม เต็มถังเลย สวัสดีครับ ไปซื้อปลากระป๋องให้แพรว่าก่อนพี่น้อง ฝนตกบ่มีกับข้าวแต่ว่ามีแกงเขียวหวานอยู่ แต่ว่าถ้าเพิ่นคิดอยากกันนะ ฝนก็ยังลิ่นๆอยู่ เดี๋ยวไปหาซื้อปลากระป๋องก่อน ถ้าเพิ่นคิดอยาก ถ้าหิวข้าวแหม โอ้ยทางก็ไปยากพี่น้อง ท่วมเมดครับผม แถวนี้เขาเจ้าบ่ทันหว่านจัก เจ้าเด้นี่ เขาเจ้าบ่ทันหว่านเขาจักเจ้าเลย ที่เห็นนี่ ลูกเขา โอ้ยตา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 ย ภาพสั่นในเด้อ ซื้อปลากระป๋องให้เมียก่อน โอ้ขี้ยากขี้ยากพี่น้อง ไปะ นี่แหละบรรยากาศ โทษนะ ท้องทุ่งท้องทุ่ง ไปก่อนครับ สวัสดีครับ